กลับมาแล้วนะคะกับช่อง meenamalist Channel วันนี้นะคะ เราก็จะไป Little Island ที่เป็นเกาะเล็กๆที่มันเปิดใหม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็จะขึ้นไปแถว Hudson Yard The Edge ไปเดิน High Line Chelsea Market เนอะไปทำตัวแบบ New Yorker แต่ว่าตอนนี้จะต้องไปตัดผมก่อน เพราะว่านะตัดผมไว้ที่โซโห ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงแบบว่าต้องมาสระและตัดที่นี่ เพราะว่าเราอะล้มแล้วแบบมืออะมันเป็นหนองมันโดนน้ำไม่ได้เว้ย เราก็เลยจะต้องมาทำเองนะ นี่ก็ใกล้จะถึงร้านแล้ว แต่ร้านเนี้ยเป็นร้านชื่อดังเขาแบบเป็นร้านแบบของคนไต้หวัน เพราะว่าเราเห็นรุ่นพี่เราอะที่สนิทฟอร์เราก็เลยถามมา แล้วคิดว่าน่าจะโอเค ไปดูกันค่ะ
ถึงร้านแล้วความปุริเย่ไม่ไหวจริง
ก็ทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายก็คือจะมัวๆ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ Chelsea Market แล้วเราก็กำลังจะเดินไป Little Island นะ ก็คือเป็นเกาะใหม่ที่เราบอกกันว่าเราจะไปดู ตรงนี้ก็คือแบบสวย ถึงแล้ว Little Island ก็ไม่มีอะไร เป็นเกาะเล็กๆจริงๆเดินไปกันเถอะร้อนมากแม่ เกาะเล็กๆ คือไม่มีอะไรนะแดดร้อนมาก เดินขึ้นไปเพื่อแบบอยากเห็นวิวเกาะแมนฮัตตัน วิวในนิวยอร์ก ที่เขาว่ากันว่าต้องมาเพราะว่าเป็นของใหม่อะไรเงี้ย แต่ร้อนชิบหาย นี่ขนาดไม่ summer นะ แต่ผมสวย ไป ที่จริงก็ไม่มีอะไรมาแค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยวไปต่อ Hudson Yard ไปแบบพวก High Line ดู Vessel นิดหน่อย ที่ก็เคยไปหมดแล้ว แต่ว่าไปอีกค่ะ แล้วก็หาที่นั่งนิดนึงเพราะว่าเจ็บขามากตอนนี้ขาจะหลุดแล้วเนี่ย จริงมันก็จะมีเด็กนักเรียน art เขามาแบบวาดรูปสเก็ต ว่าวิวมันดี ตอนนี้ก็ได้รูปแล้วให้เด็กนักเรียน art ที่เขาสเก็ตรูปมาถ่ายให้แล้วเขาถ่ายสวยมาก ปังไม่ไหว ตอนนี้ก็จะเดินไป Hudson Yard นะคะ ตามเส้น High Line เพราะว่ามันก็ตรงไปได้เรื่อยๆ คือแบบเป็นการเที่ยวแบบชิคๆธรรมดาแบบ New Yorker แต่ขาเจ็บมากทุกคนจริงๆ นะทุกคน ตอนนี้ก็ถึง The Vessel นะทุกคน แต่ตอนนี้เขาไม่ให้เข้าไปแล้ว เพราะว่ามันมีคนฆ่าตัวตายเยอะ อันนี้เราก็มารอบที่สาม แล้ว ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นตึกเดินสวยๆถ่ายรูปเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย แค่แผ่นกล้องเซลฟี่ ค่ะ เห็นไหม แล้วเดี๋ยวจะหาคนถ่ายรูปให้อีกทีนะคะ การเที่ยวคนเดียวก็คือต้องหาคนถ่ายรูปให้ตลอดเวลาเนอะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้เนอะก็คือไปมาสามที่เพราะว่าเจ็บขาจริงๆแล้วเดี๋ยวแบบคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปวิลเลียมเบิร์กย่านฮิปสเตอร์ที่บรูคลินเราจะไปพรุ่งนี้นะจ๊ะ ก็ไปแล้วนะ ใครยังไม่ subscribe subscribe ด้วยจ้าบ๊ายบาย